สวัสดีครับผมเซลแม็กนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถ 4 ประตู S แต่งซิ่งอีกคันหนึ่งเจ้าของอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อแน็กนะครับ
ครับผมอันนี้ออกรถในนามชื่อคุณอะไรครับ
คุณจามจุรีครับ
คุณจามจุลีนะครับ อันนี้มาเป็นตัวแทนของแฟนแฟนพูดไม่เก่ง <laughs> อันนี้ออกรถรุ่น 4 ประตู S
ครับ
คันที่ผมรีวิวไลฟ์สดไปเลยนะครับเมื่อวานจัดทรงให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ถูกใจไหมพี่
ถูกใจฮะ
อย่างที่ชอบเลย
ได้ฮะ
อย่างที่ชอบเลยอันนี้ช่วยบอกแฟนๆหน่อยครับว่าออกรถกับผมออกรถง่ายไหมครับ
ง่ายครับไม่ยุ่งยากครับ
ครับผม ครับผมสัญญาผ่านง่าย
สัญญาผ่านง่าย
ได้ของแถมครบๆเลย
ครบครับ
นี่นะครับ ใครอยากออกรถกระบะ ISUZU หรือ MU-X นะครับ ติดต่อผมเซลแม็กมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0898442441 ผมกับครอบครัวของคุณจามจุลีขออนุญาตไปส่งมอบรถกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ